ไปเจอกันที่งานตอนเลิกได้ครับ ก็น่าจะเย็นๆประมาณ 4-5 โมงอะไรเงี้ย เราก็จะ จัดที่ไว้ให้ข้างนอกงาน แล้วก็เดี๋ยวจะออก เท่านั้นแหละ แล้วก็งานได้เสื้อก็จะ 490 บาทเนาะรับที่หน้างาน ถ้าใครสะดวกให้ส่งไปรษณีย์ก็ 550 บาท ก็ทักไป ที่ข้อมูลที่บอกไว้ได้เลยหรือดูในพวก One Connection หรือว่า The Five Element ก็ได้ครับ แล้วก็มาอุดหนุนใส่ไปงานวันนั้นกันเนาะแล้วเราจะได้แบบว่าเป็นเสื้อเหมือนกัน แล้วก็ถ่ายรูปรวมกันเก๋ๆใหญ่ๆ แบบเก๋ๆเสื้อแบบเสื้อแก๊ง เสื้อคู่เสื้อคู่ เสื้อคู่ที่ไม่คู่เพราะมีหลายคนมาก เบนจี้อยากได้เสื้อได้ เดี๋ยวจัดไปให้ครับ เราใช้อะไรก็บอกมา ตามนั้นเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาหาวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ที่งานซัมซุงที่สยามเนาะแบบฝนตกแบบตกทั้งวันเปียกไปหมดเลย แล้วก็ น้ำตาลลิตาได้ครับหนึ่งตัวครับ มันเปียกกันหมดเลย ก็เห็นแบบแฟนๆที่มาแบบใส่เสื้อกันฝนบ้างบางคนก็ถือร่มบางคนก็ไม่มีถืออะไรเลยแบบเปียกๆขอบคุณมากซึ้งใจสุดๆแบบวันนี้จับมือทุกคนแบบเปียกทุก ไปนะครับ ดูแลตัวเองกลับบ้านอาบน้ำเช็ดตัวให้แห้งเป่าผมให้แห้งกันด้วย ตามนั้นเนาะ เสื้อยังสั่งได้นะครับ ถึงวันที่ 28 วันนี้เป็นวันที่ จำไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่ แต่ยังพอมีเวลาอยู่ เพราะว่ามันเป็น pre-order เนาะถ้าสั่งหลังจาก 28 เนี้ยเราจะเอาไปให้ไม่ทันวันที่งานแฟนมี 11 กันยาแล้ว เดี๋ยวมันจะผลิตไม่ทัน ก็เป็นว่าตามนั้น อย่าลืมนะครับ มาอุดหนุนเสื้อกันเยอะๆแล้วก็ใส่ไปวันงานกันด้วย พรุ่งนี้นครศรีใช่ไหมใช่ครับพรุ่งนี้ไปงานโตโยต้านะครับ ที่นครศรีธรรมราชครับ ชาวภาคใต้นะครับ ใครว่างก็ไปเจอกันครับ ส่วนขาไปอาจจะ แบบ อาจ จะไปช้าไปสนามบินช้าไม่ต้องไปส่งเราก็ได้นะไปเราก็กลัวแบบไม่ได้เจอกลัวไปเกอร์เอาเป็นว่าขากลับละกันถ้าใครอยากมารับก็ขากลับดีกว่า ตามนั้น มาอุบลหน่อยค่ะ คือ บอกงานเลยครับ บอกผมผมไม่ได้ไปหรอก ถ้ามีงานก็ไปไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้วถ้าว่าง ตามนั้นครับทุกคน อย่าลืมเรื่องเสื้อ รับหน้างานได้ไปอุดหนุนกันซะแล้วก็ใส่ไปวันงานกันด้วยนะครับ อยากเห็นภาพแบบงามๆแบบมองไปกว้างๆแล้วก็มีผู้คนมากมายใส่เสื้อเหมือนกันหมด โอเคเนาะจะไปแล้วนะ อยากอาบน้ำไม่ไหวแล้ว ไปเลย นี่ไง Five Element มาแล้วครับทำไงเนี่ย พินยังไงอะ พิมพ์ไม่เป็นวะ เห็นไหมไปดูได้ที่ The Five Element _131 นะครับ เสื้อสั่งได้ถึงวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคมนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line @653DZUOJ มีแอดอยู่ข้างหน้านี่ตามนี้นะไปดูใน The Five Element นะครับ